ในลำดับต่อไป จะเป็นช่วงการนำเสนอผลงาน ของการสัมมนากลุ่มย่อยที่ได้จากการระดมความคิดเห็น จากการสัมมนาเมื่อวานนี้ โอกาส ขอเรียนเชิญท่านกรรมการเลขาธิการหอการค้าไทย คุณกลินท์ สารสิน นำเสนอสรุปผลงาน สัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 31 ด้วยครับ
เรียนเชิญท่านค่ะ
ก่อนอื่นผมขอ ปรบมือขอบคุณ แล้วก็ แสดงความยินดีกับพวกเราได้มาฟังท่านศาสตราพิจารย์ ดร.สมคิด จาตุศรีพิทักษ์อีกครั้งครับเชิญครับ ครับได้ความรู้มากนะครับ เรียนศาสตราพิชาญดร.สมคิด จาตุศรีพิทักษ์ ประธานกรรมการหอการค้าไทย ผู้ว่าราชการจังหวัด กรรมการหอการค้าไทย ประธานหอการค้าจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และผู้ร่วมสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 31 ทุกท่านครับ ผมกลินท์ สารสิน เลขาธิการหอการค้าไทย ได้รับมอบหมายให้กล่าวสรุปผลการประชุมหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 31 โดยการประชุมหอการค้าทั่วประเทศครั้งนี้ ทางหอการค้า ได้ดำเนิน การตามวิสัยทัศน์ที่ว่า หอการค้าไทยเป็นสถาบันหลักทางธุรกิจ ที่มีองค์ความรู้ มีเครือข่าย และความร่วมมือที่เข้มแข็งที่สุดของประเทศไทย โดยมีประสงค์ ให้ประเทศไทยมีศักยภาพ และแสวงโอกาส ที่ให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกอย่างยั่งยืน ซึ่งหอการค้า ไทยมุ่งมั่น ดำเนินงานภายใต้พันธกิจ 5 ด้านประกอบด้วย 1. สร้างสมองค์ความรู้ แบ่งปันสู่ทุกภาคส่วนของธุรกิจ อย่างเป็นระบบ 2. เพิ่มพูนทักษะความสามารถในการแข่งขัน ของผู้ประกอบการทุกภาคส่วนโดยเฉพาะ SME 3. พัฒนาเครือข่ายและความร่วมมือ กับภาครัฐและเอกชนทั้งในประเทศระดับภูมิภาคและระดับโลก เพื่อการพัฒนาธุรกิจทุกภาคส่วน 4. เสริมสร้างธรรมาภิบาลและความรับผิดชอบในการดำเนินอย่างยั่งยืน 5. พัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพและมีภาพลักษณ์ที่ดีต่อสังคม ในช่วงปลายปีที่ผ่านมานั้นหอการค้าตระหนักดีว่าการเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้ มีมาก และเร็วขึ้นมาก จนทำให้ภาคธุรกิจต้องเร่งปรับตัวเองอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว เพื่อความอยู่รอด และรักษาความสามารถแข่งขัน คำกล่าวที่ว่า ปลาใหญ่ กินปลาเล็ก อาจใช้ไม่ได้ในอดีต อาจใช้ได้ในอดีต แต่ในสมัยนี้ อาจต้องใช้คำกล่าวที่ว่า ปลาที่ว่ายน้ำเร็ว จะแซงปลาที่ว่ายน้ำช้ากว่า ดังที่ท่านประธานกล่าวเมื่อวานนี้ ในขณะเดียวกัน ภาครัฐเองก็ไม่ควรหยุดนิ่งเช่นกัน ต้องวางกลยุทธ์ และแนวนโยบาย ในการยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย ในเวทีโลกให้มีความโดดเด่นมากกว่านี้ อย่างไรก็ตาม หากพิจารณาอันดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย จากการจัดอันดับล่าสุดของสถาบัน การจัดการนานาชาติหรือ IMD และสภาเศรษฐกิจโลกหรือ WEF ยังมีภารกิจอีกมากสำหรับประเทศไทย เนื่องจากระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยยังห่าง เมื่อเทียบกับประเทศชั้นนำของเศรษฐกิจของโลก และของอาเซียน ดังจะเห็นได้ว่า จากผลประเมิน ในปี 2556 IMD ประเมินให้ประเทศไทยอยู่ในระดับที่ 27 จาก 60 ประเทศ และ WEF ประเมินให้ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 37 จาก 148 ประเทศ และที่สำคัญเราอยู่อันดับต่ำกว่าประเทศสิงคโปร์และมาเลเซียเกือบทุกด้าน ดังนั้น การประชุมหอการค้าทั่วประเทศ ในปีนี้จึงเห็นว่าประเทศไทยจะต้องยกระดับความสามารถในการแข่งขันให้สูงขึ้น เพื่อ การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลก ตลอดจนเพื่อสร้างความเจริญเติบโตของเศรษฐกิจและธุรกิจอย่างยั่งยืน โดยหอการค้ามุ่งมั่นที่จะยกระดับความสามารถในการแข่งขันหรือ competitiveness และเพิ่มผลิตภาพการผลิต หรือ productivity ของประเทศร่วมกับภาครัฐอย่างเต็ม โดยเป้าหมายที่สำคัญที่สุดก็คือดำเนินให้ธุรกิจ มุ่งเน้นประสิทธิผลหรือ effectiveness เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาและอย่างมีคุณภาพ โดยผ่านกระบวนการดำเนินการที่มีประสิทธิภาพ efficiency ซึ่งเน้นกระบวนการผลิตและการบริการที่มีต้นทุนต่ำ มีความรวดเร็ว และการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า หอการค้าเห็นว่าการเริ่มต้นยกระดับความสามารถในการแข่งขัน และเพิ่มผลิตภาพการผลิตนั้น จะต้องเริ่มที่ตัวเรา โดยการสร้างมุมมองและเปลี่ยนความคิดใหม่ เพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขันขององค์กรของเรา ซึ่งเมื่อหอการค้าทั่วประเทศร่วมมือกันอย่างเต็มที่ในการยกระดับความสามารถในการแข่งขันสมาชิกทั่วประเทศแล้ว จะมีส่วนสำคัญในการช่วยผลักดันในการคว้าเผยความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย และปรับตัวดีขึ้นในที่สุด การประชุมหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 31 นี้ ได้วางแนวทางการประชุมภายใต้กรอบแนวคิด เปลี่ยนหัวคิดตั้งใจสู่ชัยชนะ หรือ Change Mind Change Me to be Excellent โดยการแบ่งประชุมออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่ 1 อย่างไรหรือ How to Survive กลุ่มที่ 2 นวัตกรรมเพื่อการเปลี่ยนแปลง หรือ Innovation for Change และกลุ่มที่ 3 สู่ความเป็นเลิศหรือ To be Excellent กลุ่มที่ 1 อยู่รอดอย่างไร How to Survive ดู VTR ครับ ไป VTR แล้วฮึกเหิมขึ้นไหมครับ นะครับที่ประชุมกลุ่มหนึ่งนะครับเห็นว่าเรื่องเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิด เพื่อเตรียมพร้อม กับการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องสำคัญ เสนอที่หอการค้าต้องดำเนินการต่อไปนี้ ผลักดันให้ภาคเอกชนต้องมีกระบวนการผลิต และการบริหารงานที่มีมาตรฐานสูง ผลักดันให้ภาคเอกชนมีฐานข้อมูลที่ถูกต้อง โดยเฉพาะในเรื่องของระบบบัญชีเพื่อสามารถใช้วิเคราะห์วางแผนด้านต่างๆและมีวินัยทางการเงิน ผลักดันให้ภาคเอกชน มีการพัฒนาทักษะความนำ มีการสร้าง วิสัยทัศน์ มีแผนกลยุทธ์การแข่งขัน และตั้งเป้าหมายในการดำเนินการที่ชัดเจน โดยเน้นการสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับสินค้าและบริการ และสอดคล้องกับความต้องการลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ ผลักดันให้ภาคเอกชนมีการเปรียบเทียบกับคู่แข่ง และผู้นำในธุรกิจนั้นๆอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาตนเองให้สามารถได้ สนับสนุนให้มีการร่วมมือสร้างเครือข่ายระหว่างกัน ทั้งแนวราบและแนวดิ่ง เพื่อสร้างอำนาจในการต่อรอง รวมทั้งเป็นการลดต้นทุนในการผลิตและการจำหน่าย กระจายสินค้า ส่งเสริมให้มีการศึกษา ศาสตร์ของครอบครัวธุรกิจ ให้เข้าใจและวางแผนวิธีดำเนินการ เพื่อให้การถ่ายทอดธุรกิจจากรุ่นสู่รุ่น เป็นไปอย่างยั่งยืน กลุ่มที่ 2 นวัตกรรมเพื่อการเปลี่ยนแปลงหรือ Innovation for Change เชิญดู VTR ครับ นะครับ ที่ประชุมเห็นพ้องต้องกันว่า ความสำเร็จในการนำพาธุรกิจให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ต้องผ่านการใช้นวัตกรรมทางความคิดหรือ Innovative Thinking ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญโดยผู้นำและองค์กร ต้องมี การคิดใหม่ เพื่อความแตกต่าง ที่ประชุมกลุ่มมีความเห็นว่า นวัตกรรมเป็นเรื่องไม่ยากใกล้ตัว ทุกคนทำได้ สร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างแบรนด์ เครือข่าย ใช้เครือข่ายในการสร้างนวัตกรรม ความสัมพันธ์ถือเป็นเรื่องที่สำคัญ ให้คนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นลูกนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ให้มากขึ้น เพื่อการก้าวหน้าต่อไป ต้องมีการสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ Creative Economy ควบคู่ไปกับเศรษฐกิจพอเพียงหรือ Sufficient Economy นอกจากนี้ยังมีแนวคิดเพิ่มเติมที่สามารถ นำมาใช้ต่อไปได้ เช่น การคิดว่า Innovation คือการคิด ให้แตกต่าง สร้างมูลค่าเพิ่ม หรือ Innovation ในภาษา YEC นะครับบอกว่า ต้องแตกต่าง ต้องโดน แล้วต้องทำเงิน นะครับ Innovation ไม่ใช่สินค้าอย่างเดียว รวมถึงกระบวนการหรือ process ด้วย การมีจิตใจที่มุ่งมั่น และศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญต่อความสำเร็จในการสร้าง innovation อย่าท้อแท้นะครับ การใช้มีเดีย และการใช้ social network ใช้เป็นประโยชน์ ต่อมาเป็นกลุ่มที่ 3 ก้าวสู่ความเป็นเลิศหรือ to be excellent เชิญชม VTR ครับ ที่ประชุมของกลุ่มนะครับเสนอว่าความสำเร็จในการนำพาธุรกิจสู่ความเป็นเลิศ คือ เป้าหมายชัด ปฏิบัติดี สู่จุดหมายที่แม่นยำ พร้อมกันทั้งองค์กร หรือ Clear Vision Good Action with Great Alignment โดยจะดำเนินการต่อไปดังนี้ หอการค้าจะร่วมมือกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และสถาบันการศึกษาในพื้นที่ ในการสร้างวิสัยทัศน์ และยุทธศาสตร์พัฒนาธุรกิจของจังหวัด เชื่อมโยงกับกลุ่มจังหวัด หอการค้า จะร่วมกันขับเคลื่อนยุทธศาสตร์พัฒนาธุรกิจจังหวัด ในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันหรือ competitiveness และผลิตภาพการผลิตหรือ productivity ให้ผลเป็นรูปธรรม หอการค้าจะเริ่มโครงการคิดเก่งเล็งผลเลิศ ให้ธุรกิจทุกพื้นที่ทั่วประเทศ มีการสร้างวิสัยทัศน์สำหรับธุรกิจ ที่ชัดเจนสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า หอการค้าจะเริ่มโครงการความเป็นเลิศทางธุรกิจค้าชายแดน สำหรับธุรกิจการค้าตามแนวชายแดนในกลุ่ม GMS และผลักดันสู่ความเป็นเลิศ ในตลาดอาเซียนต่อไป หอการค้าจะร่วมกับสมาคมการค้า ในการพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งของคลัสเตอร์ธุรกิจ ตลอดห่วงโซ่อุปทานตั้งแต่ SME ในระดับพื้นที่ เชื่อมโยงกับธุรกิจระดับประเทศ หอการค้า จะร่วมกับสมาคมการค้าและหน่วยงานอื่นๆ ขับธุรกิจโดยเป็นพี่เลี้ยง พาธุรกิจไปขยายตลาดในต่างประเทศ และลงทุนในตลาดอาเซียน โดยเฉพาะ AEC จะเกิดขึ้นภายใน 2 ปีนี้ หอการค้า จะสร้างองค์ความรู้ในการพัฒนาธุรกิจสู่ความเป็นเลิศ และเผยแพร่ ผ่านศูนย์ข้อมูลธุรกิจของหอการค้า ที่ผมได้กล่าวมานี้เป็นผลจากการประชุม กลุ่มย่อยทั้ง3กลุ่มครับ ที่พวกเราชาวหอการค้าตั้งใจรวมพลัง เพื่อขับเคลื่อนและยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน สำหรับผลสรุปหลังการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งนี้ หอการค้า จะขับเคลื่อนโครงการสำคัญเพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจโดยเฉพาะ SME ทั่วประเทศ เพราะ SME มีบทบาทสำคัญในการ ขับเคลื่อนภาคธุรกิจของประเทศไทย โครงการดังต่อไปนี้มีต่อไปนะครับ โครงการศูนย์ข้อมูลธุรกิจหอการค้า เพื่อสร้างองค์ความรู้ ซึ่งจะรวบรวมข้อมูล นำมาวิเคราะห์และส่งสัญญาณทางธุรกิจ ให้เครือข่ายสมาชิกของเรา รวมถึงเป็นแหล่งความรู้เชื่อมโยงไปยังหน่วยงานอื่นๆ โดยมีเป้าหมาย ให้พัฒนาธุรกิจสู่ความเป็นเลิศ โดยเน้นเรื่อง two-way communication หรือการทั้งสองทาง เช่น รู้ว่าประเทศไหน ประเทศเพื่อนบ้านต้องการอะไร โอกาสของเรามีอะไรบ้าง โครงการ SME Training ซึ่งเป็นการกำหนดการพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมกับสมาชิกของแต่ละกลุ่มธุรกิจ และแต่ละช่วงของการพัฒนา เพราะแต่ละกลุ่ม มีความต้องการและความช่วยเหลือแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน บริหารการเงิน การลดต้นทุน การทำนวัตกรรมใหม่ๆ การสร้างความแตกต่าง หรือการสร้างความต้องการตลาดเพิ่มมากขึ้น โครงการ SME On-Site Visit โดยนำสมาชิก ไปเห็นธุรกิจจริง เพื่อเรียนรู้กระบวนการทำงานจริง เพื่อให้มีความรู้ และมีประสบการณ์ที่หลากหลายขึ้น ผ่านธุรกิจ ทั้งความสำเร็จ และความล้มเหลว โครงการ SME Mentoring เป็นการให้ ผู้บริหารธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และกรรมการหอการค้าที่ประสบความสำเร็จ มีความเชี่ยวชาญ มาให้คำแนะนำแก่ SME ในเรื่องที่ SME ควรจะรู้ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง พัฒนา และแก้ไขอุปสรรคในการทำธุรกิจ การ SME Cooperation และ Business Matching with Others เป็นการร่วมกัน กับหน่วยงานอื่นทั้งภาครัฐและเอกชน เช่น ส่งเสริมให้ SME พัฒนาคุณภาพ สินค้าและบริการ เพื่อให้มีช่องทางการจัดจำหน่ายที่มากขึ้น มีการส่งเสริมการค้าชายแดน การนำ e-commerce มาใช้การขยายตลาดมากขึ้น รวมถึงสร้างเครือข่าย และ Business Matching ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และหาพันธมิตรในอาเซียน และใช้ประโยชน์ให้ได้ ส่งเสริมการพัฒนาการทำนวัตกรรมใหม่ โดยพาไปพบกับนักวิจัย ดูความต้องการของตลาด และทำด้วยกัน ได้มีการพัฒนาตลาดโดยผ่านโซเชียลมีเดีย รวมทั้งการสร้างความเข้าใจ ให้เขาใช้ประโยชน์ให้ได้ รวมถึง โครงการร่วมกับภาครัฐอีกหลายโครงการ โดยหอการค้าจะเป็นตัวกลาง ในการหาโอกาส แจ้งข้อมูลและสื่อสารให้สมาชิกทราบ นอกจากนี้ยังมีโครงการอื่น ๆ ที่ได้จากการสัมมนาในครั้งนี้ ซึ่งโครงการทั้งหมดจะเชื่อมโยงกัน ทั้งหอการค้าไทย หอการค้าจังหวัด มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และเครือข่ายต่างๆ เช่น สมาคมการค้า หอการค้าต่างประเทศ ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ที่คิดขึ้นให้เป็นรูปธรรม นอกจากนั้นแล้วในที่ประชุมของหอการค้าทั่วประเทศยังสนับสนุนการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน ในการยกระดับความสามารถในการแข่งขัน คือ การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการระบบคมนาคมขนส่ง การวางผังเมือง พัฒนาระบบการศึกษา และการพัฒนาเพิ่มทักษะทรัพยากรมนุษย์ การส่งเสริมใช้เทคนิค เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการ ภาคธุรกิจ การปรับปรุงกฎระเบียบเพื่ออำนวยความสะดวกทางการค้าและการลงทุนมากขึ้น การสร้างเครือข่ายระหว่างประเทศ เพื่อการค้าและการลงทุนของประเทศไทย ในการสัมมนาครั้งนี้ มีสิ่งสำคัญขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือ เราได้กำลังสำคัญจากคนรุ่น ที่มาช่วยขับเคลื่อนธุรกิจประเทศ ได้มีการจัดตั้ง Young Entrepreneur Chamber of Commerce หรือ YEC ขึ้นเพื่อให้นักธุรกิจรุ่นใหม่ ทั่วประเทศมีโอกาสเข้าร่วมทำกิจกรรมกับหอการค้า เสนอแนวคิดใหม่ๆ และร่วมสร้างคุณประโยชน์ ต่อเศรษฐกิจท้องถิ่นและประเทศชาติ ด้วยพลังเครือข่ายของคนรุ่น ทั้งหมดนี้ ผลสรุปการประชุมของหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 31 สำหรับเอกสารที่เป็นรายละเอียดของการประชุม เราจะดำเนินการจัดทำเป็นสมุดปกขาว ซึ่งท่านประธานหอการค้าไทยคุณอิสระ อ่องกุศลกิจ จะได้นำเสนอต่อพระท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาดำเนินการตามความเหมาะสมต่อไปขอบคุณมากครับ